Project New Normal รถแรงควันไม่ดำคืออะไร เพราะอะไร รถถึงต้องแรงไร้ควันนะครับ เพราะว่าด้วยมาตรฐานณปัจจุบันนี้นะครับ มาตรฐานมลพิษเนี่ยมีการควบคุมสูงขึ้น ค่า PM 2.5 ก็มีการเข้มงวดมากขึ้น เราจึงแนะนำลูกค้านะครับว่ารถที่มีสมรรถนะประสิทธิภาพที่ดีเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีควันดำ เราก็สามารถจูนให้ใช้งานด้วยสมรรถนะที่เพิ่มขึ้น และไม่มีควันไอเสียครับทำไมเราถึงแรงไร้ควันได้นะครับ เพราะว่ารถสมัยใหม่เนี่ย การสั่งจ่ายน้ำมันการควบคุมแรงดัน common rail เนี่ยครับดีกว่ารถสมัยก่อนมาก และ รถที่ใช้งานบนถนนจริงๆอะครับไม่ต้องการพลังที่มากจนเกินไปนะครับ ก็คือประมาณ 40 แรงม้า 50 แรงม้าเนี่ยเราสามารถจูน ให้ไม่มีไอเสียเลย แล้วก็ทำให้ประหยัดน้ำมัน ควันดำที่ออกมานี่คือการเผาไหม้ไม่สมบูรณ์นะครับ เป็นการทำให้สิ้นเปลืองเชื้อเพลิงด้วยครับ การทำงานของกล่อง Super Storm นะครับทำงานยังไงก็คือกล่อง Super Storm เนี่ยเราก็จะเรียกว่าเป็น Piggyback นะครับ ออกแบบมาให้ทำงานต่อจากกล่อง หลักของรถยนต์ ด้วยกล่องหลักของรถยนต์ยังคงทำงานปกติ ค่ามาตรฐานความปลอดภัยทุกอย่างเนี่ยยังคงอยู่เหมือนเดิม ส่วนกล่อง Super Storm ก็จะไปทำงานต่อหลังจากกล่องหลักทำงาน เช่น ถ้ากล่องหลักของรถยนต์เนี่ยครับสั่งฉีดน้ำมัน ยกตัวอย่าง 1 วินาทีเนี่ยเราก็อาจจะไปสั่งเพิ่มแค่ 1.1 วิหรือ 1.2 วิแค่ช่วงสั้นๆ เพื่อให้ได้กำลังที่ดีขึ้น แล้วหลังจากนั้นเราก็สั่งให้มันฉีดปกติ เพราะฉะนั้น การฉีดน้ำมันเนี่ย ก็จะทำให้ แม่นยำ และได้พลังงานณช่วงที่เราต้องการใช้ไม่ได้ทำการฉีดทิ้งจนทำให้เกิดมลภาวะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราก็ จะทดสอบให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราจะจูนกันบนรถว่า จูนให้ควันดำกับจูนให้ควันไม่ดำเนี่ยเราทำได้นะครับ คราวนี้ผมก็จะมาทดสอบให้ดูนะครับว่าที่เราคุยกันไว้ว่ารถแรง และไม่มีควันดำเนี่ยมันจะแรงแค่ไหน แรงยังไง แล้วก็ ทำไมถึงต้องเลือกแค่ 50 ม้า 40-50 ม้าก็เพียงพอสำหรับรถใช้งานแล้วนะครับ ณ ปัจจุบันเนี่ย ถ้าเราเอาใช้งานจริงๆอ่ะ ไม่มีควันไอเสียเนี่ยจะขับแบบประหยัดน้ำมันกว่าเยอะเลยครับ ไปลองดูกันนะครับว่ากดคันเร่งแล้ว 50 ม้าเนี่ยมันเพียงพอหรือเปล่า แป๊บเดียว100ละ ซึ่งจริงๆความเร็วตามกฎหมายกำหนดก็ มันเพียงพอใช้งานแล้วแค่100นะครับ แล้วก็ ควันดำไม่มีนะครับ มันสามารถจูนให้มีควันดำได้แต่ว่า จะพูดตอนนี้แล้วว่าถ้ามีควันดำเนี่ยก็คือกินน้ำมัน แล้วก็ด้วยเงื่อนไข ของรถเดิมๆเนี่ย ก็ไม่มีความจำเป็นที่ต้องไปฉีดน้ำมันทิ้ง เราขี่แบบกำลัง พอใช้ ประหยัดน้ำมันดีกว่าครับณปัจจุบันเนี้ย เดี๋ยวเราจะลองวิ่งแบบรถมีควันดำให้ดูนะครับด้วยกล่องซูเปอร์สตอมเราเนี่ยสามารถจูนได้แต่ว่าพอควันดำเนี่ยครับมันเป็นการเผาไหม้ที่ไม่สมบูรณ์มันทำให้ฉีดน้ำมันโดยเปล่าประโยชน์นะครับเหมือนฉีดน้ำมันทิ้งอ่ะแล้วมันไปก่อให้เกิดควันดำ 1มีผลเสียต่อมลภาวะ 2มีผลเสียต่อกระเป๋าสตางค์เราก็คือทำให้เราเติมน้ำมันบ่อยขึ้นเปลืองน้ำมันครับรถมันควรวิ่งแบบไม่มีควันจะดีกว่าเพราะว่าไอ้ควันดำที่เพิ่มขึ้นไปเนี่ยก็ไม่ได้ทำให้รถแรงขึ้นนะครับ ก็ทำให้การ สิ้นเปลืองมากกว่าเป็นภาระของเรามากกว่าเดี๋ยวลองดูนะครับว่าควันมันจะดำได้แค่ไหนสำหรับ กดแล้วมันก็ แรงเท่าเดิมครับแรงเท่ากับที่ไม่มีควัน แรงม้าไม่ได้เพิ่มขึ้นแน่นอนเลยใช่ไม่รู้สึกแตกต่างครับเพราะฉะนั้นขับแบบไม่มีควันดีกว่า แล้วรถใช้งานนะครับขับไปไหนก็สะดวก ตูดไม่ดำไม่ต้องล้างบ่อยครับใช่มันเป็นมิตรครับแล้วก็ ขับไปไหน คนไม่เอากล้อง ถ่ายคลิปเราไปโพสต์ในออนไลน์ครับ รถใช้งานบนถนนกับรถแข่งไม่เหมือนกันนะครับ รถแข่งอ่ะเขาใส่เทอร์โบใหญ่ เขาแต่งเพื่อต้องการแรงม้าเยอะๆในช่วงสั้นๆเพราะฉะนั้น มันก็เลยอาจจะต้องมีไอเสียควันดำขึ้นมาแต่รถใช้งานบนถนนอะรับประกันครับ ไม่มีควันดีกว่า ผลลัพธ์ที่ได้รับจากการติดตั้งกล่อง Super Storm นะครับถ้าเป็นรถปัจจุบันเนี่ยอย่างเครื่องIsuzu D-Max เนี่ย 1.9 เนี่ยแรงม้าที่เพิ่มขึ้นก็ 47 แรงม้า ด้วยเงื่อนไขไม่มีควันไอเสีย แล้วก็ ความร้อนของเครื่องยนต์ยังเป็นความร้อนปกติครับไม่ได้สูงขึ้นครับ หลังจากนี้นะครับเราก็จะมี การยืนยันจากลูกค้าที่ใช้งานจริงจากสินค้าของ ALPHATECH นะครับว่า รถแรงควันไม่ดำเนี่ยเป็นยังไง ก็ จะให้เขามาพูดดูครับว่าเขาลองใช้แล้วเป็นยังไงครับ เป็นการยืนยันจากปากผู้ใช้จริงด้วยครับ ก็ฝากท่านที่สนใจสินค้าของ ALPHATECH นะครับ ให้ท่านได้ลองมาใช้ดู สินค้าของเราเนี่ยเป็นกล่อง Piggyback นะครับทำงานหลังจากกล่องหลักของรถยนต์ทำให้ มาตรฐานความปลอดภัยทุกอย่างของรถเนี่ยยังคงอยู่เหมือนเดิม แล้วก็เราก็ไม่ได้เน้นจูนให้มันเกิดควันดำเกิดมลภาวะนะครับ เพราะว่าอยากให้ทุกท่านขับใช้งานโดยการเพิ่มสมรรถนะ แล้วก็ ไม่มีมลภาวะด้วยครับ